สวัสดีครับพวกผมนะครับจูเนียร์วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวของชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งของชิ้นนี้เนี่ยมันคือเตารีด electrolux นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็น electrolux รุ่นพิเศษนะครับ ที่ผมได้มาจากการรีวิวจาก ลาซาด้า นะครับ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะครับ กล่องจาก ลาซาด้า เรามาดูภายในกล่องเนาะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่นะครับจาก ลาซาด้า นะ จะเจอรูปแบบของเตารีด electrolux นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง นะฮะ นี่คือภายในนะครับ ภายใน โอ้ ถือว่าเป็นตัวนี้สวยอยู่นะครับเนี่ย ดูจากดีไซน์ นะครับ ตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะครับ ถ้าเราสั่งจาก ลาซาด้า นะฮะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นแบบเตารีดแห้งนะครับ ไม่ใช่เตารีดไอน้ำนะครับ แผ่นฝารีดตรงนี้นะฮะ แล้วเราสามารถปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้เลยครับ จะเลือกเป็นแม็กก็ได้ หรือแล้วแต่อุณหภูมิของเราที่เราจะเลือกนะครับ ตัวสายสามารถปรับยืดได้นะครับ ก็คือ อยู่ที่ระยะที่เราจะใช้นะครับ ตัวนี้ ก็คือ เราก็รีดได้ตามปกติเลยครับ อยู่ที่เราจะปรับไฟแบบไหน นะฮะไอ้ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้คือคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน เราจะระบุว่าการใช้ยังไงบ้างนะครับ หรือว่าจะบอกรายละเอียดว่าเป็นยังไง นะครับ มันจะบอกหมดเลยนะครับ การใช้คู่มือของ electrolux ตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาจีนแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ อย่างเช่นก็บอกว่าจะมีมือจับฝายปักปอกแป้นเลื่อนอุณหภูมิหน้าเตารีดนะครับ ไฟแสดงสถานะ เดี๋ยวจะมีหมดเลยบอกการใช้งาน ทุกอย่างมีหมดครับรายละเอียด ตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นเบอร์โทรของศูนย์บริการ นะครับ service ถ้ามันเสียเราสามารถเอาไปซ่อมหรือเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่า ลาซาด้า เขารับประกัน 2 ปี แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับศูนย์บริการนะครับ จะอยู่ที่ อาคาร electrolux เพชรบุรีตัดใหม่แขวงกระบี่ บางกะปินะครับ เขตห้วยขวางกรุงเทพนะครับผม มีติดต่อได้นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า ใบลงทะเบียนสินค้า รับประกันสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับ ไปต้นกันเลย เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันว่าเตารีดตัวนี้ใช้งานดีหรือเปล่า เจอหมดแล้ว โอเคครับ นี่นะฮะ เราจะมาทำการลองรีดกับกางเกงสแล็กดูนะครับ ว่ามันจะเรียบให้หรือเปล่านะฮะ อันนี้นะครับเราต้องจัดกางเกงให้มัน เรียกว่า เข้าส่วนก่อนนะครับ แล้วทีนี้ มาวางทิ้งลง ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นเตารีดไหม้นะครับผมเริ่มมีกลิ่นในการเราเรียกว่าแผ่นรองนะครับตรงนี้ เริ่มได้นะฮะ ต่อมาเราจะทำการรีดกันนะครับ โอเค นี่นะสายตรงนี้นะครับจะเป็นปลั๊ก3ตาเราสามารถปรับได้นะครับว่าจะใช้แบบไหน นี่ครับเห็นไหมเราจะมีการปรับไฟขึ้นได้ ตรงนี้เตารีดก็อุ่นแล้ว ปลั๊กเราสามารถปรับได้ครับปรับได้ ในตรงนี้ เราก็จะรีดไปเรื่อย เราก็จะรีดไปเรื่อย โอเคนะครับทีนี้ เราจะมาใช้อีกด้านหนึ่ง รีดมันรีดกลีบมัน เห็นไหมครับ นี่ฮะมันเริ่มเรียบแล้ว นี่ครับ เรียบเลย ก็ขอจบในการรีวิวในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าหากว่าผมพูดผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยแก่ทุกคนนะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับตรงนี้และเป็นกำลังใจให้กับรายการของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ